สวัสดีครับคนไทยกับผมลุงอ้อนหัวใจดินและ line thai roaming นะครับคอนเทนต์ที่จะพาทุกคนมาบันทึกห้วงเวลาในยุครัตนโกสินทร์ไปพร้อมๆกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆสิ่งปลูกสร้างวัฒนธรรมสังคมวิถีชีวิตสถานที่หรือว่าบุคคลที่น่าสนใจที่อยู่ในยุครัตนโกสินทร์ผมก็จะพาทุกคนไปบันทึกเรื่องราวไว้เป็นประวัติศาสตร์ไว้เป็นบันทึกความทรงจำ สำหรับทุกๆคนนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกๆคนไปที่ถนน เจริญกรุงไปปลายถนนนะครับช่วงปลายก็แถวเขตยานนาวานะครับผมจะพาทุกคนไปที่วัดยานนาวากันครับ ที่วัดยานนาวานะครับก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ประจำวัดและหลายคนจะ รู้จัก อย่างดีก็คือพระสำเภาเจดีย์ครับก็เป็นการสร้างเจดีย์ ในทรง รูปเรือสำเภานะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่าทำไมถึงต้องสร้างเป็นรูปเรือสำเภานะครับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไป ท่องเจริญกรุงเที่ยววัดยานนาวากันครับ มารู้จักวัดยานนาวากันครับ วัดยานนาวาพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญสังกัดมหานิกายตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาติดถนนเจริญกรุงแขวงยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครครับ เป็นวัดโบราณมีมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อวัดข้อควาย เนื่องจากมีชาวทวายมาลงหลักปักฐานอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากในบริเวณนี้ และชาวทวายจะนำกระบือที่เลี้ยงไว้มาทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน หมู่บ้านบริเวณนี้จึงได้ชื่อเรียกกันต่อมาว่าบ้านข้อควาย ในสมัยกรุงธนบุรีได้รับการยกฐานะวัดคอกควายขึ้นเป็นพระอารามหลวงเรียกชื่อใหม่ว่าวัดคอกกระบือ ต่อมารัชกาลที่ 1ทรงสร้างพระอุโบสถใหม่ ครั้นถึงรัชกาลที่ 3ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์และสร้างเรือสำเภา พระเจดีย์แทนพระสถูปเจดีย์ทั่วไป เพื่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นรูปแบบเรือสำเภาซึ่งกำลังจะหมดไปจากเมืองไทยจึงได้เปลี่ยนชื่อจากวัดคอกกระบือเป็นวัดยานนาวา สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ประจำวัดยานนาวาและถือเป็นหนึ่งเดียวที่มีในวัดในกรุงเทพมหานครคืออาคารรูปเรือสำเภาหรือเรียกว่าพระสำเภาเจดีย์นี่เองครับ พระสำเภาเจดีย์สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 มูลเหตุที่สร้างเจดีย์รูปเรือสำเภานั้นทรงพระราชดำริว่าพระอุโบสถในวัดยานนาวาทรุดโทรมอย่างมากจึงมีพระราชดำริปฏิสังขรณ์พระอุโบสถและสร้างเจดีย์เพิ่ม โดยทรงดำริแบบพระเจดีย์จากการระลึกถึงธรรมทั้งหลาย มีเนื้อหาซึ่งพระเวสสันดรโพธิสัตว์ อุปมาธรรมะเหมือนเรือสำเภายานนาวา นอกจากนี้ยังทรงเห็นว่าการสร้างเป็นพระสถูปหรือพระปรางนั้นมีอยู่ทั่วไปแล้ว และทรงเกรงว่าเรือสำเภาจะสูญหายไปเนื่องจากในเวลานั้นมีการต่อเรือกำปั่นใบแบบฝรั่งใช้กันมากขึ้นจึงโปรดเกล้าให้สร้างพระเจดีย์มีฐานเป็นสำเภาขนาดเท่าเรือสำเภาจริงขึ้นมา ในส่วนของสำเภาและพระเจดีย์มีความยาวของสำเภาตลอดลำวัดจากหงอนข้างบนถึงท้ายบาหลี 21 วา 2 ศอก ส่วนยาวตลอดลำวัดจากพื้นดิน 18 วา 1 ศอก ส่วนกว้างตอนกลางลำ 4 วา 3 ศอก ส่วนสูงตอนกลางลำ 2 วา 3 ศอก มีพระเจดีย์อยู่ในสำเภา2 องค์ องค์ใหญ่และองค์เล็ก เจดีย์รูปเรือสำเภามีการสื่อความหมายอีกเป็นสองนัยยะนะครับ นัยยะที่หนึ่งหมายถึงสัญลักษณ์แห่งการเจริญสัมพันธไมตรีทางการค้าระหว่างประเทศไทยกับนานาประเทศ โดยสมัยก่อนเรือสำเภาเป็นพาหนะสำคัญในการขนส่งสินค้าและแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของการค้าในสมัยรัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงได้รับการขนานพระราชทินนามว่าพระบิดาการแห่งการค้าไทย ส่วนนัยยะที่สองหมายถึง สัญลักษณ์ทางปริศนาธรรมในทางพระพุทธศาสนาเรื่องพาหนะในการขนส่งสรรพสัตว์เพื่อไปถึงพระนิพพาน โดยคติความเชื่อของพุทธศาสนาในเรื่องฝั่งแห่งโลกิยธรรมและโลกุตตรธรรม ว่าเรือเปรียบเสมือนหนึ่งธรรมะที่จะโอบอุ้มสรรพสัตว์ให้พ้นแม่น้ำแห่งความทุกข์เพื่อข้ามกระแสธารแห่งการเวียนว่ายตายเกิดเข้าสู่ฝั่งพระนิพพาน นอกจากเจดีย์รูปเรือสำเภาแล้วนะครับ ภายในวัดยานนาวายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไปกราบไหว้อีกหลายสิ่งตามอาคารต่างๆ แต่บางอาคารทางวัดไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพและถ่ายวิดีโอได้นะครับ ผมก็เลยไม่มีภาพมาให้ชม และช่วงที่ผมไปทางวัดกำลังบูรณะพระอุโบสถอยู่ ก็เลยไม่ได้เข้าไปชมในพระอุโบสถด้วยเช่นกัน ก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนไปดูที่วัดด้วยตัวเองกันครับ เอาละครับ เล็กๆน้อยๆการบันทึกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับวัดยานนาวานะครับ ก็คงจะได้ความรู้มาบ้างนะครับ ว่าวัดยานนาวามีที่มาที่ไปอย่างไร และพระสำเภาเจดีย์หรือเจดีย์รูปเรือสำเภาเป็นมายังไงนะครับ ก็ถือเป็นประวัติศาสตร์ในยุครัตนโกสินทร์อีกแห่งหนึ่งที่ควรจะบันทึกเอาไว้นะครับ เอาละครับยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ดูมาจนจบ แล้วก็ช่วยกันนะครับ กด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะเตือนว่ามีคลิปใหม่มาลงแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่ดูจนจบมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวยนะครับ รุ่งเรืองร่ำรวย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้กับผมลุงอ้อนหัวใจดินและ line thai roaming ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับคนไทย